นะ แบ่งกันนะหนูนะ วันนี้ผมอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับมา เลาะตีไปช่อนข้างทางนะครับผม วันนี้มีเจ้าถิ่นพาลุยไม้แล้ว นี่ <laughs> สองเสือร้ายไป กันแล้วครับ โดนครับโอ้โห โดน โดนเนี่ยได้คนเดียวหกตัวนะครับเนี่ยคนเนี้ย ปลดได้ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวเพิ่ง
กันเถอะกัน
เฮ้ย
อยู่วัด
โอ้ย สวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับมา เลาะตีไปช่อนข้างทางนะครับผม นะครับอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะครับ อ่าคัน ไดว่าเอ็กเซเลอร์นะครับเวทแปดสิบเจ็ดครับแล้วก็รอกไดว่าอัลฟานะครับซ้ายรอบเจ็ดนะครับสายต่อหนึ่ง sticky นะครับ เดี๋ยวนะครับผมจะไล่ตีข้างทางไปเรื่อยๆนะครับขับรถเลาะไปเรื่อยๆครับผมโอเคครับ เหยื่อที่ใช้นะครับก็คือ นะครับกะปอม A นะครับแล้วก็หมายไหนที่มัน น้ำตื้นๆก็จะใช้เป็นพวกกบยางนะครับ โอเค รถมา โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับตรงนี้ครับ น่ามีตัวนะครับผม ลองดู อืมขาดแล้วครับ อืมขาดแล้วครับ โดนครับโอ้โห ไม่กี่ไม้ครับ ไม้สวย อือหือ ไซส์ดีเลยครับผม นะครับ กัดเป็นเหยื่อกะปอม A นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ gripper นะครับ โอ้โหแรงดี แรงดีเกิน วัดทะลุนะครับ นี่ครับ ไซส์สวยนะครับเนี่ย ก็คือหมายข้างทางนะครับผมขับรถมาเจอพอดีนะครับก็เลยลองตีดูนะครับ โอเคฝากผลงานด้วยนะครับ กะปอม A นะครับ ช้อนข้างทาง สุดยอดครับผม เดี๋ยวลุยกันต่อ ของลอก ไม้เดียวกันเลย อยู่ไหมนะ ไม่โดนนะครับ กัดยังไง ไม่ครับ อีกแล้วอะไรวะ ตัวไม่ใหญ่แน่นอนครับ กัดแบบนี้ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเหยื่อนะครับ ลองเป็นกบย่างดู น่าจะตัวไม่ใหญ่ครับ อืม อืมอืม กัดแล้วครับ อยู่ไหม โอ้โหโดด โอ้โห อืมอืม กัดแล้วครับ อยู่ไหม โอ้โหโดด โอ้ยใหญ่ด้วย เสียดายจัง ยังไม่ทันได้วัดเลย ตัวเดียวกันหรือเปล่า <laughs> รู้เลยขนาดนั้น ทำไมน้าตีไม่เห็นกัดเลยวะ ได้กี่ตัวเนี่ย ฮะ ห้าตัวเหรอที่เดียวนี่เหรอ เออว่ะ จริงเปล่า <laughs> ตีด้วยนะ ตีด้วยเด้อ ได้ไหม <laughs> โอ้โห โอ้อะไรวะกัดที่เดียวเลยเหรอ น้าตียังไงไม่เห็นกัดสักตัว เออ ไปตีฝั่งนู้นมายัง ฮะฝั่งนู้นมายังเลยเหรอ <laughs> เมื่อวานนี้น้าก็มาตีนะไม่เห็นกัดเลยตรงนี้ จริงเหรอที่เดียวจริงๆใช่ไหม เหรอ
วัดหลายตัวแล้ว
เหรอ
เข้าไปดูข้างในแล้วมันไม่
ที่ไหนข้างในฮะ ให้น้ำมาจากข้างในแหละไม่กัดเลย โอ้ กบย่างดีกว่า <laughs> อ๋อเจ้าถิ่นนี่ฝีมือจริง ตีที่เราได้ห้าแต้มเลย น้ายังไม่ได้สักตัวเลยนะ ยังไงปลาขึ้น เฮ้ยกัดแล้วอยู่ไหมเนี่ย โอ้โหไม่โดน เฮ้ยมีตัวจริงอ่ะตรงเนี้ยเนาะ กัดแล้วคายเลย อือหือจะได้อ่ะ โอ้โห ไม่ไหวครับร้อนจัด ย้ายหมาย โอ้ดูดิครับ น้องๆเขาได้ปลากันกี่ตัวนะหนู ห้าตัวเลยเหรอ โอ้โห ดูดิ นี่นะครับ ไม่ธรรมดาของลอกใหม่แล้ว ผมไล่ตีตั้งแต่นู้นมาครับไม่กัดสักตัว ปลามาอ่อยอยู่ตรงนี้ครับ โอเค มา เอายาวแค่ไหน จับ ถ้าไม่มีสายหน้าเดี๋ยวมันก็ ติดก่อนอุ้ยทำไมดึงออกยากเลย อันนี้ก็พอมั้ง อ่ะเนาะ ดึง ขึ้นไป ทำไมดึงยากจังวะ พอแล้วนะ สี่ห้าฟุตก็พออ่ะ
ตามต่อไปนะ ต่อเลยปะ
ต่อเป็นเปล่า
นี่
มานี่มาหน้าต่อให้มา หนูต่อเป็นไหม ฮะ
ต่อแต่ติดกับสายที่ได้
ฮะ ทำไมอ่ะ
แต่ผูกกับกิฟไม่ได้อะ
จับไว้ ขาดไหมเนี่ยสาย ดึง ดึงให้เออ เรียบร้อย ไป เรียบร้อย โอเคครับผม วันนี้มีเจ้าถิ่นพาลุยไม้แล้ว <laughs> สองเสือร้ายไป เอาแล้ว งานเข้า <laughs> เฮ้ยติดเลยไปต่อ โอ้
มันจะเป็นป่าบัว
หึตรงไหน
มันมันจะเป็นป่าบัวมันจะมีหลอดเข้ามาแบบเนี้ย
ที่เราจะไปใช่ไหม เออเออเดี๋ยวเราค่อยๆไป ตีก่อนตีก่อน หืมกัดแล้ว โดนสิ โดนแล้วหนู โดนแล้วครับ <laughs> ในหลอดก็มีอู้ตัวเล็กมากเลยเก็บเนาะเก็บเนาะเราเนาะอืม ครับเนี่ยครับกัดเป็นกบยางนะครับ กัดเป็นกบยางศรพิษนะครับผมวันนี้ นี่ครับมีน้องๆพาลุยหมายนะครับ นี่ <laughs> ไอตรงนี้เขาอะไรนะไอสาเชิงเทราเนาะหนูบางน้ำเปรี้ยวเนาะ ครับผมพอดีเลย <laughs> โอเคครับผมฝากผลงานด้วยนะครับกบยางศรพิษนะครับ
กันกันกัน
เหยื่อจากค่ายจำไปนะเป็นหนึ่งครับ
กันกัน ปลาขึ้นตรงหน้า
โอเคสุดยอดครับไปเอาปลาไปเก็บก่อนเอา เอาปลาไปเก็บไป เนี่ยได้คนเดียวหกตัวนะครับเนี่ยคนเนี้ย ปลดได้ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวน้าปลด ระวังมือ
มันกัดไม่ถึง
กับใคร นะ มานี่มานี่เดี๋ยวนะปลดให้เดี๋ยวโดนมือ
กันเถอะกัน
เฮ้ย
อยู่วัด
โอ้ยหนู หนูหนูไม่ต้องไปใกล้ไปไกลขนาดอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวปลาตื่น เอาจับจับไป อุ๊บจับแน่นนั่นดิให้แน่นแรงๆ <laughs> อะไรวะเนี่ยเอาไปเก็บ
นี่กันนะ
พอระวัง อีก ไม่ดิไปตีด้วยกันนะ เอาเลย ระวังนะ เสร็จนะอีกแล้วมั้งเนี่ย ไปดีกว่าปะเราปะ ปะแย่ไหมดีกว่าปะ ไป ตรงนี้ครับ โดน โดนแล้วครับ ช่อนข้างทาง อึ๊บ ครับ กัดเป็นกบยางนะครับผมนี่ ใส่พอได้นะครับ หมายช่อนข้างทางนะครับ ที่บางน้ำเปรี้ยวนะครับวันนี้ขับรถไล่ตีมาเรื่อยๆนะครับผม โอเคฝากผลงานด้วยครับผม กบยางศรพิษเหยื่อจากค่ายจำนะครับใบหน้าเป็นหนึ่งครับ สุดยอดครับ
มีปลาวิ่งเหรอ
ไหนอ่ะมีไหม โอ้บอ ขอสักตัว จบเลย เอาปลามออกจากนี่นะตี ตีแม่นวะ หืม เอากัดแล้ว อืม หืม เอากัดแล้วโอ้โหโยนดูดโอ้โหวัดเบาไปโถ เออ วัดแรงต้องวัดแรงกว่านี้เห็นไหมเสียได้
เพราะผมวัดแรงมันก็ <laughs> ปากฉีก
ไม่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 ฉีกหรอก วัดแรงกว่านี้
ใหญ่ฮะ
ใสสวยเลยแหละเมื่อกี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับเพราะว่าร้อนมากๆเลยนะครับ เออ นี่ครับขอบคุณมากๆนะครับน้องๆนะครับที่พาเข้าหมายนะครับผม ดูปลาเขาก่อนดิ อ่ะโชว์โชว์ปลาก่อนเร็วโชว์ปลาก่อน อืม ดูสิไม่ธรรมดานะครับฝีมือ อ่ะ น้าก็ไม่มีอะไรจะให้นะ เก่าหน่อยนะแต่ว่าใช้ได้อยู่นะ ใส่เหยื่อไปใช้กัน นะ อ่ะแบ่งกันนะหนูนะ อืม แบ่งกัน
ครับ
แบ่งกันเอาแบ่งกันหนูหนูให้แบ่งกันไปใช้กันไว้นั่นแหละ
อ๋อสีเขียว
เออ
อ๋อสีเขียว
โอเคครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ